เรื่องของการที่จะต้องเร่งหามาตรการในการฟื้นฟูและในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การชุมนุม ผมขอย้ำก่อนนะครับว่า พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับที่ได้รับความสูญเสียนั้นเนี่ยได้รับการดูแลจากรัฐบาล ตรงนี้ครับจะได้ไม่มีข้อสงสัยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมย้ำในช่วงต้นครับ มักจะมีการพูดทำนองที่ว่ารัฐบาลนั้นไม่สนใจใส่ใจคนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองไม่เหมือนกันไม่จริงครับ สิ่งที่เราดำเนินการเราแยกแยะครับคนที่เข้ามาแล้วก็ใช้ความรุนแรงก่อการร้ายเราก็ต้องเข้มงวดกวดขันในการเดินหน้าจัดการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไปแต่สำหรับพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมพี่น้องประชาชนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพี่น้องประสบกับความสูญเสียนะครับก็ได้รับการชดเชยจากรัฐบาลและการเข้าไปดูแลเยียวยาจากรัฐบาลเหมือนกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับนี่เป็นแนวทางที่รัฐบาลได้ยึดถือนะครับเพราะว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะครับในการที่จะเริ่มต้นการปรองดองด้วยการมองเห็นเพื่อนร่วมชาติของเราครับแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างว่าเขาก็คือเพื่อนร่วมชาติของเรา ส่วนในเรื่องของชุมชนนะครับขณะนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปดูแลฟื้นฟูในเรื่องของสาธารณูปโภค ส่วนใหญ่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นในอีกบางจุดก็กำลังที่จะต้องเข้าไปดูแล สำหรับทางด้านธุรกิจนั้นมาตรการต่างๆขณะนี้ก็เริ่มเดินหน้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ กลุ่มที่เคยประสบปัญหาตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ต่างๆขณะนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเงินในเรื่องของการที่จะดูแลเกี่ยวกับบริษัทที่ยังจ้างงานต่อนะครับโดยเราเข้าไปช่วยในเรื่องของเงินเดือนของลูกจ้างต่างๆที่ไม่ถูกเลิกจ้าง เราเข้าไปดูแลในเรื่องของค่าเช่านะครับในช่วงที่ไม่สามารถที่จะประกอบกิจการได้ และก็ขณะเดียวกันครับลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างตกงานสำรวจเรียบร้อยแล้วมีการชดเชยทั้งในระบบของประกันสังคมซึ่งรัฐบาลจะสมสมทบเพิ่มเติมนะครับกับที่อยู่นอกประกันสังคมก็จะให้สิทธิในเรื่องของเงินที่ได้รับจากรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกรณีของ ผู้ประกอบการที่ประสบกับปัญหาเพลิงไหม้นะครับที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ขณะนี้การจ่ายเงินช่วยเหลือนอกเหนือเกณฑ์ปกติที่กทมจ่ายให้ที่รัฐบาลอนุมัติอีก ห้าหมื่น บาทก็เริ่มต้นมีการจ่ายแล้วนะครับผมได้มีโอกาสไปพบปะกับผู้ประกอบการซึ่งได้มาใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับได้มาขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว พร้อมๆกันนั้นเนี่ยในส่วนของการมีเงินทุนที่จะทำงานต่อนะครับที่เราให้ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับหรือที่เรียกกันว่า เอส เอ็ม อี Bank ให้เงินนะครับ สามแสน บาทกู้ นะครับไม่มีดอกเบี้ยนะครับปลอดดอกเบี้ยปลอดการชำระเงินต้นในปีแรกนะครับขณะนี้ แล้วก็มีอีก เจ็ดแสน บาทนะครับสำหรับวงเงินอีก เจ็ดแสน บาทที่คิดดอกเบี้ยร้อยละสามนะครับแล้วก็ กำลังขยายวงเงินนะครับเพื่อที่จะช่วยดูแลผู้ประกอบการซึ่งอาจจะมีความจำเป็นที่จะกู้เงินมากกว่าหนึ่งล้านบาทขณะนี้เนี่ยมีผู้เข้ามาขอ เข้าร่วมโครงการนี้แล้วกว่า สามพัน รายนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยก็จะมีวงเงินอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทก็กำลังมีการอนุมัติไปนะครับ พร้อมๆกันนั้นครับการจัดที่สำหรับการค้าขายนะครับทั้งที่เป็นที่ชั่วคราวเช่นมีโครงการในเรื่องของการปิดถนนทำถนนคนเดินนะครับอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วที่สีลมสัปดาห์นี้ที่อังรีดูนังก็เป็นการสร้างโอกาสให้ส่วนหนึ่งที่ชั่วคราวที่จะค้าขายระหว่างที่มีการฟื้นฟูบูรณะก่อสร้างพื้นที่เดิมนะครับขณะนี้ของ สยามสแควร์ก็ได้ข้อยุตินะครับรัฐบาลสนับสนุนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอนุมัติเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่ พื้นที่บริเวณถนนราชดำริก็ดีกรณีของเซ็นเตอร์วันก็ดีนะครับกำลังเร่งรัดในการหาพื้นที่ที่จะรองรับการค้าขายเช่นเดียวกัน ส่วนสุดท้ายนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินและความเสียหายที่เกิดขึ้น กับสต็อกสินค้านะครับที่เกิดขึ้นจากเพลิงไหม้ก็ขณะนี้คณะกรรมการซึ่งท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับขอเวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ในการที่จะหาข้อยุติตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควรครับที่จะสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเพื่อที่จะมาประเมินดูว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะให้การส่งเสริมสนับสนุนได้อย่างไรรวมไปถึงการคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นกับปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับการประกันภัยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของการเอาประกันภัยของหลายๆส่วนนั้นจะไปผูกติดอยู่ก็ว่าเป็นการจลาจลหรือไม่เป็นการก่อการร้ายหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังนะครับโดยคปภ.ก็กำลังมีการเจรจาและก็จะเชื่อม มายังคณะกรรมการที่ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและก็ดูแลอยู่เพราะฉะนั้นผมขอเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของการปรองดองนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลกำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ต่อไปแล้วก็จะได้มีการรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะถึงความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้